ถามว่ามารคืออะไร มีตัวตนจริงหรือไม่ ต่างกับกิเลสในจิตอย่างไรครับ
เรื่องของมารมีหลายนัยยะนะ มีหลายนัยยะ มาร มีอะไรบ้างนะอาวุโสโต้ มีพวกเทวดาพวกไหนที่เป็นมารนะ พวกอะไร พวกหนึ่ง จะมีเทวดาพวกก็มี ดาวดึงส์ไหมที่ลบกันกับเทวดา
ก็จะขอกราบน่าจะเป็น ยังแยกไม่ชัดเจนว่าระหว่างมารกับอสูรนะครับ ว่า สอง สองชื่อเรียกนี้ต่างต่างกันอย่างไรครับ เพราะในพระสูตรก็จะมีบอกว่าเทวโลก มารโลก พรหมโลกนี้อย่างหนึ่ง แล้วก็จะไปเจอ อ่าที่บอกว่า เวลาอสูรจะรบกับเทวดาเนี่ย ส่วนใหญ่ ทุกพระสูตรจะเจอว่าอสูรไปรบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ก็เลยพอเป็นข้อมูลในเบื้องต้นว่า อสูร นี้เนี่ยกับเทวดาชั้นดาวดึงส์น่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในภพเดียวกัน ซึ่งก็ตัวอสูรก็อาจจะเป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็ยังตั้งข้อสังเกตไว้อยู่ครับ ยังไม่อ่า อ่า
มาฮะ ยังไม่ได้ฟันธงเนาะ
ครับ ครับ
แล้วมารที่พบเนี่ย มารหมายถึงความตาย มารหมายถึงอกุศลในจิต อย่างนี้ อ่า นั่นคำว่ามารเนี่ย ก็ใช้หลายนัยยะเหมือนกันนะ แล้วมารที่เป็นตัวมาก็มีนะ อ่า ก็จะใช้กับพวกเทวดามิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ นะ ก็จัดเป็นมารเหมือนกัน นะ อกุศลในจิตของเราก็ ก็จัดเป็นมารนะ ขวางกั้น นะ การปฏิบัติภาวนา
ถัดไปจากว้าวุ่นไทยนะครับ ในเรื่องพระสารีบุตร เอ่อ กลับตามทิศที่พระอัสสชิซึ่งเป็นอาจารย์อยู่นั้น ผู้ถามได้ค้นหาในโปรแกรมโดยคีย์คำว่า สารีบุตร ทิศ อัสสชิ ก็พบว่าอยู่ในสารีปุตตะเถราปทานที่สาม ว่าด้วยบุพจริยาของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นคำกล่าวของพระสารีบุตร และไม่มีพุทธวจนะรองรับ จึงมีข้อสงสัยว่าเหตุใดพระอาจารย์จึงนำเรื่องนี้มากล่าวอยู่บ่อยครั้ง หรือมีพระสูตรในเรื่องอื่น ในพระสูตรอื่นในเรื่องเดียวกันนี้ครับ
อ่าก็ลองหาดูซิเนาะ ถ้าเป็นคำพระสารีบุตรนะก็แสดงว่าเป็นคำพระสารีบุตรนะ แล้วก็ มีผู้เจ้ารับรองไหมเนาะลองดู ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะ เพราะบางทีในในบางครั้งเทวดาพูดแล้วก็มีผู้เจ้าไปรับรองปิดท้ายทีหลังอะไรอย่างนี้นะ อ่าลองตรวจสอบดู ก็ยัง ยังไม่ฟันธงนะ ตรงนี้ลองเก็บเป็นกลางๆไว้ก่อนนะ อ่า ใน ในหลายๆอันเนี่ยมันจะมีซ้ำๆนะลองดูซิอันนี้มีซ้ำหรือเปล่านะถ้าไม่มีซ้ำก็แสดงว่าเป็นคำของสาวก แต่ถ้ามีซ้ำนะเราลองหาดูอีกทีหนึ่งนะเผื่อจะมี พระสูตรอื่นนะที่ พูดไว้คล้ายกันนะอ่า ลองข้อต่อไป
ได้ยินพระอาจารย์บอกว่าพระพุทธเจ้าห้ามภิกษุเหยียบผืนผ้า แต่ผู้ถามไปเจอพระสูตรเรื่องนี้ เพราะว่า ในเวลาต่อมาก็มีสตรีขอให้ภิกษุเหยียบเพื่อความเป็นมงคล โดยยกพระสูตรขึ้นมาบอกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหัสถ์ต้องการมงคล เราอนุญาตให้ผู้ที่ถูกคฤหัสถ์ขอร้องให้เหยียบเพื่อความเป็นมงคล เหยียบผืนผ้าได้ สมัยต่อมาภิกษุทั้งหลายรังเกียจที่จะเหยียบผ้าสำหรับเช็ดเท้าที่ล้างแล้ว จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เหยียบผ้าสำหรับเช็ดเท้าที่ล้างแล้ว คำถามคือพระพุทธเจ้าก็อนุญาตทั้งให้เหยียบ ผืนผ้าเพื่อเป็นมงคลได้และอนุญาตให้เหยียบผ้าสำหรับเช็ดเท้าที่ล้างแล้วได้ ผู้ถามเข้าใจถูกต้องหรือเข้าใจผิดอย่างไรครับ
ถูกถูกต้องแล้วเนี่ยอันนี้ในอริยวินัยก็มีบอกไว้ให้นะ อ่าพระองค์เนี่ยห้าม บัญญัติห้ามเหยียบผืนผ้านะแต่ก็อนุญาตเพิ่มเติมในตรงนี้ในในกรณีที่เขาต้องการให้เหยียบเพื่อเป็นมงคล นะหรือว่าเป็นผ้าที่สำหรับจะใช้เช็ดเท้าใช้เหยียบอย่างนี้ก็ได้นะถูกแล้ว
พระสูตรที่ระบุว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะสามประการ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ผู้ถามเข้าใจว่าสุขทิพย์คือนึกก็มีความสุข วรรณทิพย์คือผิวพรรณดีตามใจนึก แต่ไม่เข้าใจอายุทิพย์ อายุทิพย์เป็นอย่างไรครับ
อายุที่เป็นอย่างไร อายุที่ยืนยาวหรือเปล่านะ เพราะว่าพวกเทวดา จะมีอายุที่ยืนยาวลองไปดูที่พระเจ้าบอกจำนวนปีของเทวดาแต่ละชั้นก็มีค่อนข้างนานมากนะ อันนี้จะจัดเป็นอายุทิพย์หรือเปล่าเพราะว่าเป็นเป็นพันเป็นหมื่นปีเลยนะยืนยาว
ไปจากวชิราหลักสี่กรุงเทพนะครับ เนวสัญญาวงเล็บมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ แต่อากินจัญญาวงเล็บอะไรอะไรก็ไม่มี ผู้ถามยังสับสนในความรู้นี้คือหมายความว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร หรือมีทุกอย่างแต่เหมือนไม่มี นั่นหมายความว่าเราไม่ส่งวิญญาณไปรับรู้ในสิ่งที่มีของโลกใช่หรือไม่ การที่เรานั่งพิจารณาปฏิจจสมุปบาททั้งสายเกิดและดับ เป็นการนั่งใช้ความคิดหรือไม่ ครั้นเมื่อพิจารณากลับไปกลับมาแล้วเกิดปรากฏการณ์ที่เราไม่มีอะไรรู้เลย คือรู้ว่ามีขันธ์ห้า ขันธ์ทั้งห้า แต่ไม่รับรู้ในความเป็นไป รู้สึกแต่ว่างๆไม่กระทบกระเทือนที่เป็นอารมณ์เลย การปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ขอความกรุณาชี้แนะบอกสอนด้วยครับ
ใช่ไม่ส่งวิญญาณไปรับรู้ในสิ่งที่มีอยู่ในโลกนั่นแหละ ในสัญญาประเภทต่างๆ ก็ จะมีที่พระเจ้าเนี่ยอธิบายเรื่องนี้ไว้อยู่นะ ได้พบเจอพระสูตรนี้อยู่แต่ค่อนข้างยาวมากนะ ลอง ลองไปสืบค้นดูนะจะเจอพระสูตรเกี่ยวกับเรื่อง ของ เนวสัญญาของอากินจัญญายตนะพวกนี้ นะและการไม่เอาสัญญาเข้าไปหมายรู้ในสิ่งต่างๆนะ ส่วนเรื่องที่เรานั่งพิจารณาสายปฏิจจะทั้งเกิดและดับใช่ใช้ความคิดก็คือคิดพิจารณาในเรื่องของปฏิจจสุบาท นะเป็นการคิดที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชาทำวิชาเกิดขึ้นได้อยู่ การไม่รับรู้ใน รู้ว่ามีขันธ์ห้าแต่ไม่ไปรับรู้ความเป็นไปนะรู้สึกว่างๆ ก็ได้นะสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะก็คือเห็นการเกิดดับ ต่อไปนั่นเอง หรือเห็นความเสื่อมของสมาธิแต่ละขั้นนะ นั่นนี่คือหลักที่เหมือนกันในสมาธิทุกขั้นเห็นตัวสมาธิเองเนี่ยมีการเกิดขึ้นมีการเสื่อมไป นะหรือในขณะที่อยู่ในสมาธิขั้นนั้นๆเนี่ยเห็นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า นะ นี่เป็นหลัก ในการเจริญวิปัสสนานะ ทำให้เกิดปัญญาทำให้ก้าวสู่ความเป็นอริยบุคคล เป็นความแตกต่างของการทำสมาธิเพียงอย่างเดียว นะ คือต้องมีการเห็นการเกิดดับควบคู่ไปด้วยจึงจะเป็นอริยบุคคลอย่างนี้
ต่อไปเป็นเรื่องทั่วไปสามคำถามนะครับ จากบุรุษผู้มากด้วยอวิชชาปทุมธานี กรณีที่บุคคลหนึ่งนับถือศาสนาพุทธตั้งแต่กำเนิดจนเติบใหญ่ แต่ที่ผ่านมาทำความชั่วไว้มากน่าจะครบภัยเวรทั้งห้าประการ สุดท้ายสำนึกได้แต่กลับมีความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาที่เขามีการล้างบาปกันได้ แล้วเขาก็บอกว่าบาปเขาหมดแล้ว ขอถามว่าบาปที่เขาล้างนั้นจะหมดได้จริงหรือ ถ้าหมดหรือไม่หมดแล้วลงอบายหรือขึ้นสวรรค์ เขาจะไปลงอบายหรือสวรรค์ที่ศาสนาใด หากนรกหรือสวรรค์ทุกศาสนาเป็นที่เดียวกันแล้วศาสดาของเขา นั้นอยู่ที่ไหนครับ
อ่าเป็นเรื่องของคนที่ยังงงๆอยู่นะอืม ไม่เป็นไรของพระเจ้าเราก็บอกว่าบาปกรรมจะหมดได้ด้วยมรรคมีองค์แปดนะ ไม่ใช่ด้วยการบูชาไฟเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นหรือ พิธีกรรมใดๆนะ ตราบใดความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้ายังมีอยู่การเกิดใหม่ต่อไปก็ยังจะมีนะ เขาควบคุมจิตเขาไม่ให้สร้างการเกิดได้ไหมล่ะ ถ้าเขาควบคุมไม่ได้การเกิดต่อไปมีแน่นอนนะ นั้นตรงนี้ก็ต้องให้เขารู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนะไม่งั้นเขาจะ ไม่รู้เหตุรู้ผล และปฏิจจสมุปบาทไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ล้วนมีเหมือนกัน นะคือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันระบบ ของตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือขันธ์ห้าเนี่ยทำงานอย่างไร นะมีใครตอบได้บ้างนะมีแต่พระศาสดาเท่านั้นที่อธิบายตรงนี้ไว้ แล้วผู้ที่เข้าไป ศึกษาเนี่ยสามารถรู้ตามได้และเห็นเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนเองได้ เป็นสิกขีตัวเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือฟังตามๆกันมานะ นั้นอยู่ที่เขาเนี่ยจะ น้อมเข้ามาเพื่อศึกษาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ
ถัดไปจากป้อสมุทรสาครครับ ฆราวาสสามารถสามารถบรรลุอรหันต์ได้หรือไม่ครับ
ก็ได้หมดนะเป็นมนุษย์ไหมล่ะถ้าเป็นมนุษย์นะเทวดาขึ้นไปแล้วสร้างเหตุปัจจัยถูกต้องก็สามารถทำได้
ต่อไปต่อไปเป็นการแสดงความคิดเห็นหนึ่งความเห็นนะครับ จากชัยนรงค์ตาก สุนตะเล่มสิบสองหน้าสี่สิบ ข้อที่สามร้อยสิบแปดบรรทัดสุดท้ายหายไปในที่อ่านพระไตรปิฎกช่วยตรวจสอบด้วยนะครับ ความคิดเห็นนะครับ ก็มีคำถามเพิ่มเติมมาอีกแปดคำถามนะครับ จาก เอส เอช เอส New York City ถามเป็นภาษาอังกฤษผมขออนุญาตอ่านแล้วก็แปลทีละประโยคนะครับ ถามว่า I am suffering from sadness and feel great loss and regret over a woman that let walk out of my life due to powerful but wrong beliefs held at the time ผู้ถามว่าผู้ถามได้เจ็บปวดจากความ เศร้าแล้วก็ความรู้สึกสูญเสียและความรู้สึกผิด จากผู้หญิงที่เขาได้ปล่อยให้เดินออกไปจากชีวิตของเขาเนื่องมาจาก ความเชื่อที่รุนแรงที่มีอยู่ในณขณะนั้น I have not been able to let go, to forgive myself, have lacked a self-awareness that has led to history in this area of my life where I now struggle with doubts that someone special will ever enter it again. ก็คือเขาไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้หรือว่าที่จะ ให้อภัยตัวเองได้แล้วก็เอ่อ แล้วก็ขาดความรู้สึก มีสติอยู่กับตัวเองที่ทำให้ไป สู่ให้มีประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตของเขา และตอนนี้ก็รู้สึกว่า มีความ สับสนหรือว่าความสงสัยเกิดขึ้นว่า ผู้ที่มีความพิเศษเนี่ยจะเข้ามาสู่ชีวิตเขาอีกได้หรือไม่ แล้วก็ how do I let go find peace to forgive myself ก็ถามว่าเขาจะปล่อยวางได้อย่างไร แล้วก็จะหาความสงบสุข แล้วก็ที่จะ ให้อภัยตัวเองได้อย่างไรครับ
ก็ลองบอกเขาว่าให้ พยายามให้เขาวางจิตอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็วางเรื่องอดีตไปซะนะเพราะอดีตเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แล้ว ส่วนคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาในอนาคตก็ยังเป็นความไม่แน่นอนอาจจะไม่มีก็ได้หรืออาจจะมีก็ได้ อาจจะดีก็ได้อาจจะเลวก็ได้เป็นได้หมดนะ แต่ถึงจะเป็นแบบไหนก็ตามก็ให้พยายามอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอาจิตมารู้ตรงนี้ละความเพลินต่างๆไปนะ
So เอ่อขอการตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ So I'll translate uh, พระอาจารย์ Kirit's answer for you to understand in English. Uh, พระอาจารย์ has answered that uh, just uh, to in regarding your question how to uh, let go and find peace to forgive yourself, you just have to try to be at the present moment because uh, what the past has passed and it cannot be uh, uh, redo or it cannot be correct again. So just keep yourself at the present moment, and that will be the best way. And uh, about the question that you might be having doubts about if there's gonna be any other people who are going to enter your, your life again, that is uncertain. Uh, you cannot be sure whether there will be someone or there will not be someone. And if someone will enter your life, you cannot be sure if it's a good person or bad person. Everything is uncertain. So the best way is just, is just to uh, do your best at the present moment and keep yourself focused on your breath, uh, breathing in and breathing out, just to know your breath, and then try to let go of the past and be at the present moment. That is the, the best way to do. ไปข้อถัดไปนะครับ จากพยูนกรุงเทพ ถามว่ามานะตัวที่เก้าคืออุทธัจจะเหมือนกับนิวรณ์ห้าในข้ออุทธัจจะใช่หรือไม่ต่างกันอย่างไรครับ
อ่าไม่เหมือนนะ อุทธัจจะเนี่ย มันฟุ้งไปในเรื่องของอกุศล แต่อุทธัจจะใน เอ่อ สังโยชน์เบื้องปลายเนี่ยเป็นเรื่องของ เอ่อ การฟุ้งไปในความดีปรารภความเพียรมากเกินอย่างนี้นะ ขยันเกิน
มีเป็นพระสูตรอ้างมานะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมนมีการไม่ท่องบ่นเป็นมลทินหนึ่ง เรือนมีความไม่หมั่นเป็นมลทินหนึ่ง ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณหนึ่ง ความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษาหนึ่ง ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิงหนึ่ง ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้หนึ่ง อกุศลธรรมที่ลามกเป็นมลทินแท้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะบอกมลทินที่ยิ่งกว่ามลทินนั้นคือ อวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายมลทินแปดประการนี้แล จากพระสูตรดังกล่าวข้อที่ว่าด้วยความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิง คำว่าประพฤติชั่วหมายถึงอย่างไร และในส่วนของชายพระศาสดามีตรัสสอนไว้บ้างอย่างไรครับ
อืม ก็เพิ่งเจออย่างที่บอกเนี่ยนะ อย่างของผู้ชายก็ยังไม่เคยเจอ ของผู้หญิงก็ยังเคยเจออย่างที่ ที่ส่งขึ้นมานะ นั้นพระสูตรนี้ก็ยังไม่เคยเจอนะ นั้น เอ่อ เรามี <coughs> ข้อมูลเท่าๆกันเนี่ยนะก็พยายามไปสืบค้นนะอย่างใน ใน iPad นะหรือในแท็บเล็ตของ นะ Samsung หรือว่ายี่ห้อใดก็ตามนะที่ เป็นระบบของ Android แล้วก็ของ Apple ก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็เข้าไปศึกษาได้นะ แล้วก็ถ้าต้องการหาของผู้ชายก็ลองสแกนหาดูนะ ค่อยๆศึกษาแล้วมาบอกกันมั่งก็ได้นะอืมอาตมาก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้ทุกพระสูตรนะ เพียงแต่ในเรื่องของอริยสัจเนี่ยก็ พอจะรอบรู้อยู่บ้างนะพอสมควรอย่างนี้ นั้นส่วนใหญ่เราก็จะ <coughs> อ่า ตอบปัญหาในเรื่องของอริยสัจเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะเป็นหลักนะคือเรื่องที่จะ ธรรมะที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตานำพาเราเข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมคือนิพพานนะ
ในสมัยครั้งพุทธกาลมีหรือไม่ที่เดินจงกรมจนบรรลุหรือจิตอธิษฐานการงานจนบรรลุครับ
เดินจงกรมจนบรรลุมีนะ ส่วน จิตหรือสติอธิษฐานการงานจนบรรลุนี่ก็ยังไม่เคยเห็นตัวอย่างเหมือนกันนะ เพียงแต่พระองค์ตรัสว่านี้ก็เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะเหมือนกัน และถ้าที่พระองค์บอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แต่อาจจะยากอะเพราะว่ามันยังมีการงานอยู่นะ
ถัดไปจากชูกรุงเทพนะครับ การทำบุญกับพระทุศีลจะไม่ได้รับบุญเลยใช่หรือไม่ และคนทำบุญจะเป็นบาปตลอดกาลนานตามพระสูตรผ้าเปลือกปอที่ว่า อนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ทำตามเยี่ยงอย่าง ของภิกษุข้อนั้น จะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์เป็นทุกข์แก่ชนทั้งหลายนั่นเองตลอดกาลนาน และการทำบุญที่ถูกวิธีมีอะไรบ้าง หากทำบุญกับพระที่รับซองเงินหรือรับเงินโดยตรงเช่น วัดในมหานิกายจะเป็นไปดังพระสูตรดังกล่าวหรือไม่ครับ
เอ่อเรื่องของการทำกับพระทุศีลจะไม่ได้รับบุญเลยหรือไม่ก็ไม่จริง เพราะว่าทำกับสัตว์ก็ยังได้ เพียงแต่ได้น้อยได้ไม่มากได้ไม่เต็มส่วนเท่าที่ควรจะเป็นเท่านั้นเองนะแต่ได้นะได้อยู่แล้วนะที่พระองค์บอกว่าไฉนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกันนะ นั้นทำกับมนุษย์ทุศีลก็ได้แต่ก็ได้น้อยลงไปตามลำดับแค่นั้นนะเหมือนกับที่พระองค์บอกว่าให้ทานกับคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยก็สู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้อย่างนี้นะ ส่วนพระสูตรที่ยกมาก็ก็ใช่อย่างนั้นนะ ตรงที่เป็นไป <coughs> นะ ว่าจะไม่เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์เพราะว่าผู้ทุศีลจะเติบโต นะเข้มแข็งมากขึ้น นะเมื่อพระทุศีลมีมากขึ้นพระที่ดีก็ต้องนั่งก้มหน้านั่งนิ่งก้มหน้าคอตกซบเซาท่ามกลางสงฆ์นะเพราะว่าสงฆ์ที่ไม่ดีเติบใหญ่มีมากกว่านั้นถ้าหมู่คณะ ของประเทศหรือสังคมกลุ่มใดมีคนไม่ดีมากกว่าคนดีคนดีก็ต้องต้องเงียบนะอ่าก็คนไม่ดีก็ต้อง ก็จะนำพาหมู่คณะไป นะอันนั้นก็เป็นความเสื่อมของหมู่คณะ ส่วน การทำบุญที่ถูกวิธีมีอะไรก็เยอะแยะให้ทานนะรักษาศีลนั่งสมาธิภาวนานะมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ หากทำบุญกับพระที่รับซองเงินหรือรับเงินโดยตรงนะเช่นวัดในมหานิกายเรื่องมหานิกายผู้เจ้าไม่ได้บัญญัตินะ มีแต่ธรรมวินัยที่ศาสดาบัญญัติเพราะนั้น จะนิกายอะไรก็ตามนะ นิกายไม่มีไม่ไม่ต้องไปพูดเลยอย่าไปถือสิ่งที่มนุษย์รุ่นหลังบัญญัติขึ้นนะนั้นถ้าเรามัวไปถือสิ่งที่มนุษย์รุ่นหลังบัญญัติขึ้นเนี่ย คำของเขาก็มีความหมายขึ้นมานะกลายเป็นคำพระศาสดาก็ไม่มีความหมายเพราะพระศาสดาไม่ได้บัญญัติให้สงฆ์มาแบ่งแยกนิกายอย่างนี้นะ พระศาสดามีแต่บัญญัติธรรมกับวินัย นะนั้นถ้าพระสงฆ์ทุกรูปถือแต่ธรรมวินัยที่ศาสดาบัญญัติสงฆ์ทั่วโลกจะเป็นหนึ่งเดียวกัน นะจะไม่มีการแยกนิกายนั้นนิกายนี้นะถือแต่คำพระศาสดา ก็มีแค่นี้นะ
คำว่าตลอดกาลนานหมายถึงไม่ได้กำหนดเวลาในการตกนรกหรือเป็นทุกข์ใช่หรือไม่
ไม่ถาวรน่ะ แค่ว่านาน มันนานมากที่พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เห็นการ จองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และความนานที่พวกนี้จะขึ้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อีกก็คือเปรียบเหมือนเต่าตาบอด นะที่ขึ้นมาเจอแอกไม้ไผ่ที่พูดบ่อยๆ
จากชาญชัยศรีสะเกษนะครับ ตอนพระที่บิณฑบาตเสร็จแล้วต้องท่องบทอะไรหรือเปล่า ต้องพิจารณาด้วยหรือไม่
ไม่มีนะรับบาตรเสร็จก็ไปต่อรับบาตรเสร็จก็ไปต่อนะไม่ได้ สั่งให้ทำอะไรนอกจากนั้น
จากณรงค์สายไหมนะครับ การแผ่เมตตากับการอุทิศส่วนบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว เป็นเรื่องเดียวกันหรือเป็นคนละส่วนกัน ถ้าเป็นคนละส่วนกันมีพระสูตรพุทธวจนะแยกไว้ชัดเจนหรือไม่ครับ
ก็ในเรื่องการอุทิศบุญก็อยู่ในเรื่องของทิศหกกับเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์ของฆราวาส ส่วนเรื่องการแผ่เมตตาก็อยู่ในที่ตรัสไว้กับวาเสฏฐะนะ
จากผู้ปฏิบัติใหม่นครปฐมนะครับ ขอพระอาจารย์อธิบายปฐมธรรมหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อ่านแล้วไม่กระจ่างครับ
แล้วอันต่อไปอะไรนะ อันต่อไปไหมครับ
จากกฤษฎาพรกลิ่นเกษตรภูเก็ต ในเรื่องอนิจจังใช้คำว่าสัพเพสังขาราอนิจจา แต่ในเรื่องอนัตตาใช้คำว่าสัพเพธัมมาอนัตตา แสดงว่าวิสังขารนั้น ไม่ได้เป็นอนิจจังแต่เป็นอนัตตาใช่หรือไม่
เป็นอนัตตาได้อย่างไรนะ คำว่าสัพเพธัมมาอนัตตา มันอยู่ในธรรมกลุ่มใดล่ะมันอยู่ในธรรมกลุ่มฝ่ายปฏิจจสุบาท เอาพระสูตรนี้มาให้เต็มสิเรื่องสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ย นะพระองค์จะตรัส เกี่ยวกับสัพเพธัมมา อนัตตากับสัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมานัตตา แบบฟอร์มการพูดเนี่ย นะ เป็นแบบฟอร์มของปฏิจจสุบาทล้วนๆเลย นะ ว่าพระตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ และพระองค์ดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่สัพเพสังขารานิจจาเข้าไป นั้นถ้าเราไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะเราจะไม่รู้ว่าผู้เจ้าเนี่ยเชื่อมเชื่อมพระสูตรอย่างไร ยกอันไหนออกหยิบอันไหนใส่เข้าไป และเมื่อหยิบอันไหนใส่เข้าไปมันคือแทน ตัวนั้นทั้งหมดเลยเพราะนั้นสัพเพธัมมานัตตาเนี่ยอยู่ในธรรมฝ่ายปฏิจจสุบาทซึ่งคือขันธ์ห้า นะ ไม่ได้เกี่ยวกับนิพพานเลย เพราะเหตุปัจจัยของการเห็นอนัตตาคือการเห็นทุกขัง เหตุปัจจัยของการเห็นทุกขังหรือแตกสลายมาจากอนิจจัง เหตุปัจจัยของการเห็นอนิจจังมาจากอุปาโทปัญญายติคือเกิดปรากฏเมื่อเกิดจึงมีเสื่อมคืออนิจจังเมื่อเสื่อมแล้วเสื่อมเรื่อยๆคือทิฏฐสัญญตตังปัญญายติก็จะมีดับคือนิโรธและเมื่อดับแล้วเนี่ยตัวตนที่มันปรากฏก็คือปรากฏชั่วคราวพระองค์จึงบอกว่าเป็นอนัตตา นะเพราะฉะนั้นอนัตตาต้องดูตัวอย่างตามที่ศาสดาบัญญัติเอาไว้ว่าพระองค์ใช้อนัตตาอย่างไร นะอ่า เพราะนั้น เราอย่าไป ไปไปสร้างเองดูตัวอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้นะอย่าไปดูตามพจนานุกรมหรืออะไรนะเพราะถ้าเขาผิดล่ะทำยังไง ดูตัวพระสูตรเลยดูตัวพุทธวจนะเลยนะว่าพระองค์ตรัสอย่างไรเอาหยิบตัวอย่างมา นั้นพระองค์มีตัวอย่างเป็น น่าจะเป็นร้อยพระสูตรนะที่บอกว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาแต่บอกนิพพานเป็นอนัตตาไม่มีเลย นะ เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยของอนัตตามาจากเกิดปรากฏ เสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับเป็นอนัตตานะ ส่วน นิพพานนั้นเกิดไม่ปรากฏเมื่อเกิดไม่ปรากฏเสื่อมมีได้ไหม ไม่ได้เมื่อเสื่อมไม่มีดับมีไหม ไม่มี นะเมื่อดับไม่มีแล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเพราะตัวอันแรกมันยังไม่โผล่มาเป็นตัวให้เรียกเลยอะนะอ่าเพราะนั้นอนัตตาจึงไม่มีสำหรับนิพพานนะ ทีนี้ คนที่บอกว่า สัพเพธัมมานัตตาเนี่ยเพราะเขาบอกว่านิพพานเป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ เวลาบอกว่านิพพานยึดไม่ได้เนี่ยพระองค์ไม่ได้ใช้ว่านิพพานเป็นอนัตตาแล้วถึงยึดไม่ได้พระองค์ใช้ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง นะ ซึ่ง keyword ของมันคือซึ่งในโดยความเป็นว่าของเรา นะ ปฏิปทานี้จะพูดว่าไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะใดๆไม่สำคัญมั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะใดๆไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะใดๆไม่สำคัญมั่นหมายขันธ์ธาตุอายตนะใดๆว่าของเรา ส่วนเวลาไม่ยึดนิพพานพระองค์จะหยิบตัวขันธ์ธาตุอายตนะใดๆออกไปแล้วใส่คำว่านิพพาน เข้าไปแทนก็คือไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา นะนี่คือ การไม่ยึดนิพพานใช้ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนั้นใช้พุทธวจนะให้ตรงด้วยนะ และไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานใช้ปฏิปทาการละนันทิในนิพพานเข้าใจไหมอย่างนี้ไม่เคยมีบอกว่านิพพานเป็นอนัตตาหรือว่าให้เห็นนิพพานโดยความเป็นอนัตตานะแล้วเธอถึงจะปล่อยวางนิพพานอย่างนี้นะไม่ใช่ ใช้ปฏิปทาการละนันทิ นะนั้นพระสูตรนี้มี จัดบอกไว้ เวลาคนหยิบพระสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ย เก็บประเด็นไม่ได้ นะ เมื่อไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะจะไม่รู้ว่าปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงคืออะไร นะปฏิปทาให้ถึงการดับไม่เหลือแห่งสักกายะคืออะไรนะตัวเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสวัตตา นะ นั้น <coughs> ตัวปฏิปทาการละนันทิเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง นะอ่า แล้วก็ในตัวของ ไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานเป็นของเรา นะ นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา จะไปซ้ำกับปฏิปทาให้ถึงการดับไม่เหลือแห่งสักกายะอยู่ด้วยนะส่วนหนึ่ง นะ เพราะนั้นคำว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรา จะมีซ้ำอยู่ในปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง แต่พระองค์จะไม่ได้เอาว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเราใส่เข้าไปใน ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงเห็นไหมพระองค์เฉือนออกไปอันเดียว เฉือนอันนี้ออกไปอันเดียวเพราะอะไรเพราะตัวตนนั้น มีได้เพราะเกิดปรากฏแต่นิพพานนั้นเกิดไม่ปรากฏ นะ ท่านกลับไปดูคุณสมบัติของสังคตะกับอสังคตะซะก่อน ไม่เคยมีใครยกพระสูตรนี้ขึ้นมาเลยว่ากฎของสังคตะคืออะไรกฎอสังคตะคืออะไรอสังคตะคือนิพพานอสังคตะเป็นชื่อแทนนิพพาน กฎของอสังขตะก็คือ กฎหรือคุณสมบัติของนิพพานนั่นเองว่าณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด สอง ณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมสามณทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ นั้นดูสิ เราเนี่ยยกพุทธวจนะทั้งนั้นเลย แต่ถามว่าคนที่ใช้สัพเพธัมมานัตตาแล้วบอกว่านิพพานเป็นอนัตตาอย่างเนี้ยถามว่ายกแต่พุทธวจนะไหมไม่ยังใช้ สาวกภาสิตาอยู่เลยยังใช้คำที่สาวกภาสิตขึ้นบัญญัติขึ้นเอามาเป็น ข้ออ้างหรือหลักฐานนะนั้นลองใช้คำพระศาสดาอย่างเดียวปุ๊บเนี่ย เชื่อว่าจะจะเข้าใจนะ นะเรื่องนี้ไม่ใช่ที่จะเข้าใจยากเกินไป นะเป็นสิ่งที่มนุษย์รู้ตามได้เพียงแต่ขอให้ใช้คำพระศาสดาล้วนๆนะ นั้นลองวางเนี่ยลองสัก ใช้เวลาสักเดือนสัก สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนวางคำวางคำที่ไม่ใช่คำศาสดาออกสักนิดหนึ่ง นะ ตัดใจเลยศึกษาแต่คำพุทธเจ้าสักนิดเดียวนะสักปีเดียวนะเข้าใจแน่นอน นะเข้าใจแน่นอน นะลองไม่ใช้คำคนอื่นสักนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป